สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับ purie cartoon cat อีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่น map ไม่ใช่ไม่ใช่ เล่นอัปเดตใหม่วันสงกรานต์นี่เองนะครับ วันนี้ผมจะเอาตัวไก่ ศูนย์จุดหนึ่ง มาเล่นนะครับ ที่จริงแล้วต้องเป็นไก่ ศูนย์จุดหนึ่ง บัตรดาบนะครับ แต่ผมเผลอสุ่มไป ที่อีกทีหนึ่งนะ จึงได้บัตรประมาณนี้เลยนะครับ ผมบัตรที่เขาเรียกว่าเกลือนะครับ แต่ผมว่านะ ถ้าผมลองเอาไปเล่น ในวัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อัปเดตวันสงกรานต์เล่นโหมดยาก จะชนะไหม ถ้างั้นมาหาคำตอบมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกตัวที่ผมจะเอาไปนั่นก็คือ ตัว ที วี Sniper นี่เองนะครับผม จากนั้นก็เอา เออเอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ แล้วก็ ตัว อืมจะเอาดีไหมนะ เออ ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะครับ แต่ว่ายังไงก็เอาไปเถอะครับอันนี้ จะได้ตี damage แรงขึ้นนะครับ เห็น เอฟ ซี เขาแนะนำบอกนะครับ จากนั้น มาดูกันเลยครับว่า จะเล่นโหมดยากใน อัปเดตวันสงกรานต์จะรอดไหมมาดูกันครับ ผมจะวางตัวฟาร์มเงินก่อนนะครับ <laughs> ผมไม่น่าอยู่ในห้องเลยครับ <laughs> อยู่ในห้องแล้วเหงื่อท่วม และก็แบบ <laughs> ไม่มีพัดลมด้วยครับ ผมไม่มีพัดลมด้วย พัดลมพังแล้ว แต่ไม่เป็นไร ผมจะอยู่ข้างนอกแล้วก็อัดวิดีโอนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรเข้าผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจะวางตัว sniper ไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าผมเรียกชื่อผิดผมต้องขอโทษด้วยนะครับ นักยิงปืนทีวีนี่เองนะครับ จากนั้น ผมก็จะเอาตัวนี้วางนะครับ เออไม่ใช่ ไม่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 ใช่ เอาแค่ตัวเดียวก็พอแล้ว ไม่น่าเข้าไปในห้องเลย เหงื่อออกเต็มเลย อืม เหงื่อออกไม่หยุดเลย ฮ่า โอ้โห เกือบไม่รอดแล้วครับ เออถ้าได้เสียงอะไร ขอโทษด้วยนะครับ ผมผมขอเตือนอีกนิดนึงนะครับ อื อัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนนะครับ เดี๋ยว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 ก่อนลืม ไม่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 เดี๋ยว ไม่นะบ้านระเบิดแน่ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอ้โห ผมลืมตั้งตัวเลยครับแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาใหม่ทีนะครับผมเดี๋ยวเอาใหม่ทีนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ที คราวนี้ไม่รอแล้วครับผม เพราะว่าผมนั้นเอิม เอฟ ซี เดี๋ยวผมค่อยเล่นนะครับ ผมจะเรียกว่า เอฟ ซี หรือที่เขาเรียกว่าเพื่อนก็ได้เพราะเป็น ตามใจผมนะครับผมจำตามใจผม หรือไม่ต้องจำ ใจก็ได้นะครับ ผมว่าจะเรียกเพื่อนเพราะว่า เขาเล่นกับผมบ่อยนะครับถึงเขาจะเป็น เอฟ ซี เขาก็เหมือนเพื่อนนะครับ ผมจะเอาใหม่นะครับผมจะให้โชว์ให้ท่านผู้ชมดูเลยครับ นี่ครับนี่ครับนี่ ผมจะวางอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันนะครับ ผมจะวางอีกตัวตรงนี้ครับ พอวางตรงนี้เสร็จแล้ว ให้ไปอัปเกรดตัวเงินนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เออจากนั้นก็ อัปเกรด ตัว ลด damage นะครับ จากนั้นก็ ใส่ตัวเพิ่ม damage ลงไปนะครับนั่นก็คือเจ้าไดโนเสาร์นะครับผม เออ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว นี่มัน bug หรือเปล่านี่ เอิมท่านผู้ชม ผมว่าผมเจอ bug แล้วแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ควรเป็นแบบนี้ดิ เดี๋ยวแป๊บแป๊บ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ควรเป็นแบบนี้นะ ท่านผู้ชมผมว่ามันดูแปลกๆแล้วแหละ เพราะว่าตอนที่ผมวางตัวละครไป มัน วางตัวละครเพิ่ม damage ไป มันไม่อัปเกรดผมกดอัปเกรดแล้วแต่ว่ามันไม่อัปเกรดแล้วครับ ผมว่ามันคือ bug แน่นอนเลยครับ ผมรู้แผนแล้วว่าจะเอายังไงต่อ ผมจะเอาแผนแบบที่ท่านชมที่เขาเรียกว่าเกียนเกียนหน่อยนะครับผมขอพูดคำนี้ขออนุญาตพูดนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคำนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจะวางตัวไก่เยอะๆเลยนะครับไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าวะ ผมลองใช้สูตรดูตอนนี้ผมเล่นกับเพื่อน ตอนที่บอสมาผมใช้ตัวไก่ในการเอา ตัวไก่ก็เอาอยู่นะครับเพราะว่ามันทำให้ ศัตรูนั้นแบบ บินขึ้นนะครับ ต่อไปก็เออ ไปอัปเกรด เออ อัปเกรดตรงนี้ต่อนะครับ ผมผมโดนเกรียนท็อกสิ่งนี้ ขอพูดคำนี้เลยครับ ผมจะไม่รอดเพราะตัวนี้แล้ว ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วครับ คือผมผมแพ้เพราะตัวนี้นะครับ คือ มันแพ้ตรงที่เจ้าตัวไก่นั้นมันแบบ เออไม่แบบ มันเหมือนไม่ตี เอ โอ อี ครับ เออให้ตายเถอะครับท่านผู้ชมครับ ผมแพ้จนได้นี่ ผมจะเอายังไงต่อดีนี่ จะเอาไงดีนะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ผมว่านะ จะ จะลองดูใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมว่าครั้งหน้าผมจะลองดูใหม่โดยผมว่าจะเพิ่มบัตรที่โหดขึ้นนะครับ แล้วบั๊กอันเนี้ยผม ผมอยากให้ผู้พัฒนาเกมอย่างเช่นคุณพี่เหมียวเดฟอะมาช่วยแก้ไขให้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันกดอัปเกรดไม่ได้ครับ มันอัปเกรดได้แค่ตัว damage อย่างเดียวครับ มันอัปเกรดตัวเพิ่มระยะไม่ได้นะครับ ผมอยากให้พี่เหมียวนั้นช่วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมถ้าเกิดถ้าใครแบบไม่ไม่ชอบที่แบบเกิดเรื่องแบบนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมเข้าใจเหตุผลของคุณนะครับว่าทำไมถึงไม่ชอบแบบอะไร ผมขอโทษด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ